ทักทายยามเช้าครับพี่น้อง ทักทายยามเช้ากับบรรยากาศ หลังฝนตกเมื่อคืนครับผม เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเซียนร้อยป่าจะพามา ดูเห็ดช่วงเช้าเนาะไม่รู้ว่าเขาจะงอกหรือเปล่า ก็หลังจากที่เก็บไปเมื่อวานเนาะวันนี้ก็เลยมาซ้ำครับผม เขาน่าจะออกเพิ่มน่าจะมีเพิ่มแล้วครับผมนี่ก็เดินมาได้สักหน่อยหนึ่งแล้วแหละพี่น้อง ก็มาเจอกลุ่มหนึ่งแล้วครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันครับผม นะ นี่ครับผม ก็มีงอก ช่วงเช้าอยู่นะพี่น้อง นี่ครับผมหน่อยนึง ประมาณนี้แล้วผมเดี๋ยวเรามาเก็บกันดีกว่าพี่น้อง โอ้ยพอได้เล็มพอได้เล็มอยู่ครับ อืมไม่รู้ว่าจะออกเยอะหรือเปล่านะพี่น้องเมื่อวานนี้ก็เก็บไปเยอะอยู่ครับผม ยุง ผมแรกมาแล้วครับผม กิ้งกือเขากินขาดหมด เดี๋ยวไปกลุ่มนู้นครับผม ใช้มีดแซะสักหน่อย กำลังตุ่มๆดีๆเลยนะพี่น้องสวยๆเลยครับผม นี่ครับ อ่ะเดี๋ยวไปต่อให้น้อง ก็จะมาอีกหนึ่งจุดนะพี่น้อง ก็พอได้เก็บได้เล็มอยู่ครับผมปะปลายพี่น้องนี่ นี่ครับผม พอได้เก็บอยู่พี่น้อง เดี๋ยวก็เล็มกันไปเรื่อยๆแหละพี่น้องไม่รู้ว่าน่าจะได้พอแกงพอต้มอยู่แล้วครับผม พี่น้อง ปั๊บ ดอกตูมๆเขาก็ยังมีอยู่เลยครับผมเนี่ย กิ้งกือกัดขาดหมดเลยนะพี่น้องตุ่มๆเลยครับผม ถอนนอกได้ไหมได้อยู่ นี่ครับผม มาเก็บตกเขาก็จะไม่ค่อยเยอะเหมือนเมื่อวานเนาะพี่น้องก็ไม่แน่เหมือนกันครับผม อาจจะมีซุกมีซ่อนอยู่ก็ได้ครับผม นี่ครับผม อยู่นี่มีอีกดอกนึง สุกสุกครับผมสุก เดี๋ยวไปต่อครับผม นี่ก็จะมาถึงอีกหนึ่งจุดนะพี่น้องนี่ ดอกสวยๆเลยครับผม เอออยากให้พี่น้องได้เห็นด้วยครับผม นี่ แล้วก็มานี่เลยครับผมนี่ กำลังขึ้นเลยครับผมตุ่มๆเลยนะพี่น้อง เดี๋ยวมาเก็บครับผม อ่ะจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ว่าเซียนร้อยป่า เก็บได้เยอะๆครับผมนี่ เต็มลานนี่เลยพี่น้อง ยาวมานี่เลยครับผม ยาวเข้าไปถึงข้างในนู้นที่เซียนร้อยป่าเก็บเมื่อวานเนาะที่ได้เยอะๆครับผม นี่มาเก็บตก ยังพอมีอยู่ครับผมนี่ ตุ่มๆเลย นี่รอยฝ่าเท้าอยู่ไรใครเนี่ย เสียดายพี่น้องเสียดาย ตุ่มๆเลยครับผมนี่ ตกครับเก็บตก แงะครับแงะ สวยๆเลยครับผม เดี๋ยวไปต่อครับนี่จะมาเจอจุดใหม่นะพี่น้อง ที่เซียนร้อยป่าเดินมาไม่ถึงครับเมื่อวาน ก็เข้ามาดูโห ตุ่มๆเต็มเลยครับผม อ่ะเดี๋ยวไปดูครับผมพี่น้อง เพิ่งขึ้นเลยครับผม ตุ่มๆสวยๆเลยครับผม หลังจากที่ว่าเซียนร้อยป่าเดินมาไม่ถึงนะพี่น้อง นู่นครับผม เป็นลานเลยพี่น้อง โอ้โหหมันอีกแล้วครับผมวันนี้ อันนี้ยังเดินแค่หัวร่องนะพี่น้องยังไม่ได้ไปเดินไปท้ายร่องครับผมนี่ โอ้ฝั่งนู้นก็มีพี่น้องนู้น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  มองเห็นข้ามฝั่งไปเลยครับผม นี่ ภาพอาจจะเบลอๆหน่อยนึงนะพี่น้องอ่ะส่วนร่องที่ว่าเซียนร้อยป่าเดินอยู่นะพี่น้องเขาก็ยาวไปนู่นเลยครับผม อ่ะเดี๋ยวเราค่อยๆทยอยเก็บกันไปเรื่อยๆครับผมไป พี่น้องครับผม เริ่มจะเพิ่งขึ้นใหม่เขาไปข้างในครับผม นู่นเป็นลานเลยครับผม ว้า สงสัยวันนี้จะได้เป็นกะละมังอีกแล้วมั้งพี่น้องเลย แล้วก็ยาวไปนู่นครับผมตุมๆเดี๋ยวค่อยไปดูเดี๋ยวเก็บตรงนี้ก่อนครับผม สวยๆครับ ล้นตะกร้าอีกแล้วมั้ง มันมืออีกแล้วครับผมสนุกมืออีกแล้ว นี่พี่น้อง เดี๋ยวใช้มีดดีกว่าครับผม วันนี้เซียนร้อยป่าไม่ได้ออกไปไหนครับผมเก็บอยู่แถวบ้านนี่แหละ แค่นี้ก็พอแล้วครับผม นี่ครับผม สวยๆครับ ไม่มีใครมาแย่งไม่มีใครมากวนเลยครับผม มากลุ่มนี้ต่อครับผม ตูมๆ และ และ นี่สวยๆเลยครับผม วันนี้เชิงจะตูมๆนะพี่น้องไม่เหมือนเมื่อวานเนาะ บาน แต่วันนี้ตูมครับ กำลังกินเลยพี่น้องหวานจ้วยเลยนะ เดี๋ยวไปต่อครับนี่ครับผมกำลังงอกเลย ตูมๆดีๆเลยครับผม รอยกิ้งกือเขาแหบครับผม โอ้ยหัก อาจจะไม่สวยนะพี่น้อง เห็ด เปียกน้ำ เดี๋ยวไปต่อครับ เดี๋ยวมาดูจุดนี้ต่อพี่น้อง เก็บต่อครับผม เก็บกันไปเรื่อยๆครับผมสนุกมือเหมือนเมื่อวานนะพี่น้องเอ้ย แต่เขาเชิงจะแบบว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะว่าขี้ดินนะพี่น้อง นี่ครับผมตุ่มๆเลย นี่ครับผม นี่ครับผม ตุ่มๆ กำลังตูมดีๆเลยพี่น้อง เป็นกระจุกเลยครับผม อีกหนึ่งกลุ่มครับ นี่ครับผม โอ้ขาด ขาเขายาวครับผม นี่สวยๆเลยพี่น้อง หมกอยู่พี่น้อง ปาก ขี่ได้มืดมือมืดวันเลยพี่น้องอย่างนี้ นี่ครับผม สวยๆ นี่ครับผม ไปต่อครับผม ลุยต่อครับผมอุ้มใหม่อีกแล้ว ตูมๆเลยครับผม นี่ ตูมๆเลย โอ้นี่ครับผม เมื่อวันนี้แหละพี่น้องวันนี้ หมดวันอีกแน่นอนเลย นี่ครับผม ยุงเยอะ นี่ สวยๆครับ ต่อครับต่อ ต่อครับต่อโอ้ขายาวๆเลยพี่น้องเป็นคืบเลยครับผม นี่ครับผม นี่ ตุ้มๆกันไปเลย สวยๆเลยครับผม เดี๋ยวไปต่อครับเก็บมันต่อครับผม แล้วก็ไปนู่นต่อครับผม เต็มไปหมดเลยพี่น้อง ต่อครับผม อาจจะถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้างนะพี่น้องไม่งั้นเดี๋ยวคลิปจะยาวครับผม เพราะเห็ดเขาเยอะ นี่ครับผม นี่ นี่ครับผมเดี๋ยวไปต่อครับผม มาเจอใหม่อีกหนึ่งกลุ่มนะพี่น้อง ที่ว่าเมื่อวานนี้เซียนป่าเดินมาก็เขาก็ยังไม่งอกครับผมเช้านี้งอกแล้วครับผม เพิ่งงอกวันนี้เองพี่น้องหรืออาจจะงอกแต่เมื่อวานแต่เซียนป่าไม่เห็นนะพี่น้อง มันครับผม แล้วก็ยังตุมๆอยู่เดี๋ยวเดินไปตลอดร่องเพราะว่าส่วนใหญ่เห็ดในสวนนี่เขาจะยาวตลอดแนวเลยครับผม อ่ะเดี๋ยวมาเก็บกันครับผม ตะกร้าแตกอีกแล้วมั้งพี่น้องเอ้ยวันนี้ โอเคเนาะนี่ครับผม มาเก็บตกเฉยๆ ก็ยังเยอะอยู่เหมือนเดิมครับผม อันนี้เดี๋ยวเดินไปตลอดร่องก็คงจะมีตลอดไปนั่นแหละครับผม ครับพี่น้องปิดคลิปสำหรับช่วงเช้าเนาะหลังจากที่ว่าไปเก็บตกครับผม ก็ได้เพิ่มมาอีกพอสมควรแหละพี่น้องอ่ะแล้วก็ไปเจอกลุ่มใหม่หมู่ใหม่ อ่ะ ก็เก็บกันให้เพลินๆอ่ะเดี๋ยวเซียนร้อยป่าจะลงคลิปอ่าอ่ายาวให้ดูแล้วก็สั้นด้วยนะครับผมดูคลิปของเซียนร้อยป่าให้แบบ อ่าช่ำๆกันไปเลยครับผมตอนนี้ก็มีคลิปเห็ดอยู่สามคลิปเดี๋ยวจะพยายามตัดต่อทยอยลงเรื่อยๆนะพี่น้อง เดี๋ยวเราไปดูผลงานครับผม นี่ครับผมผลงานสำหรับเช้านี้อันนี้ก็จะเป็นดอกบานอยู่ด้านบนนะพี่น้องเพราะว่าเซียนร้อยป่าจะต้องเอาดอกที่ว่าเขาตุมๆไว้ด้านล่างครับผม ถ้าไว้ด้านบนเดี๋ยวเอ่อ เขาจะไปทับดอกบานเขาจะเสียหายมากกว่านี้ครับผมนี่ผลงาน กล่องโฟมหนึ่งใหญ่ๆเลยครับผม น่าจะได้อยู่ประมาณสักห้าหกโลนั่นแหละพี่น้องผลงานสำหรับเช้านี้ก็ประมาณนี้แหละครับผมอ่ะยังไงก็ เซียนร้อยป่าก็ไม่มีอะไรมากครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจเซียนร้อยป่าได้ทำคลิปต่อไปครับพี่น้องอ่ะช่วงนี้ก็คอยติดตามรับชมคลิปเห็ดกันอ่ายาวๆเลยนะพี่น้อง เต็มอิ่มเลยครับผม อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับผมสวัสดีครับผม